สวัสดีจ้า Nissan DarkSide ครับผมหรือว่า Darkside Channel นั่นเอง หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาเกือบ สอง เดือนได้นะอ่ะวันนี้เรามาคุยกันหน่อย วันนี้เจ้าคันนี้กลับมาแล้วสำหรับ Nissan Note นะฮะ สองพันยี่สิบ ของเรา ซึ่งบอกได้เลยว่าแคมเปญดีๆ กลับมาอีกครั้งหลังจาก Nissan Note ที่หายจากแคมเปญดีๆไปนานอ่ะเดี๋ยวตัวเรื่องแคมเปญเดี๋ยวเราคุยกัน ตอนนี้สำคัญที่สุดคือ Nissan Note ยังมีขายไม่ต้องห่วงนะไม่ได้รถเก่าแน่นอนอ่ะสำหรับเจ้า Nissan Note คันนี้นะครับผมอ่ะรูปรอบคันก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งก็บอกว่าเป็นรถห้าประตูต้องขอบอกได้เลยว่ารอบนี้ก็คือซิ่งซิ่งแน่นอนสำหรับใครที่สายซิ่งบอกเลย Nissan Note เป็นหนึ่งตัวเลือกที่คุณค่อนข้างจะ ไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับเจ้า Nissan Note คันนี้มีอะไรบ้าง อันดับแรกนะฮะมีกล้องมองภาพรอบทิศทาง ซึ่งคุณคงไม่อยากจะแบบว่าซื้อรถมาตั้งแพงเนาะเข้าซอยแคบๆเจอเหตุการณ์อะไรแคบๆอุ้ยฉันจะขับได้ไหมมองกล้องเอาทุกอย่างจบนะเราซื้อรถมาตั้งแพงจะให้มันมานั่งมีรอยเราไปขับบงขับเบียดมือมงมือใหม่ผู้ยงผู้หญิงนะจบจบไปนะนอกจากนั้นกันในเรื่องของระบบเตือนก่อนการชนทางข้างหน้ารวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติอันนี้เคลียร์ใจกันก่อนนะว่า ไม่ได้บอกว่าไม่ชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะขึ้นอยู่กับสภาพถนนด้วยนะอย่างน้อยคุณมีไว้นะหนักเป็นเบาก็ยังดีนะครับผมแล้วก็ถัดมาเรื่อยๆนะนอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของอ่ะ ที่สำคัญ รถ Nissan เราคิดแทนลูกค้าอยู่แล้วตามสไตล์ของเราที่สำคัญคือรถด้วยความที่เป็นรถแฮชแบ็กเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดโดนกันประจำโดนกันตลอดขึ้นลงยากอย่างเนี้ยน้ำหนักร้อยกว่าส่วนสูงเกือบร้อยแปดสิบ ประตู เปิดได้กว้างกว่าแปดสิบห้าองศา คือแบบเอาจริงนะต่อให้ใหญ่กว่านี้ <laughs> ก็ขึ้นได้อะเอาจริงขึ้นแบบสบายๆกระโดดเข้าไปยังได้เลยนะอ่ะโอเคเรามาดูกันถัดไปนะก็จะมีในส่วนของที่เก็บของท้ายรถแต่รุ่นนี้จะเป็นตัว V ราคาอยู่แค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ที่เก็บของก็สัมภาระก็ใหญ่เนาะตามสไตล์นะแล้วก็ด้วยความที่รถตัวนี้เป็น Eco car แน่นอนว่าประหยัดน้ำมันคุณไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะเครื่อง เอช อาร์ สิบสอง เรารู้จักกันดีเนาะก็ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ โลลิตรขับไปอ่ะใช้คำว่าไปหัวหินน่ะ น้ำมันไม่เกินสามร้อยอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าเนาะก็นับกิโลกันเอาเองนะถัดมาเรื่อยๆเนาะก็ในเรื่องของ อ่ายังมีอีกมากมายสำหรับตัวเจ้า Nissan Note คันนี้ห้องโดยสารใหญ่กว้างขวางอยู่แล้ว และนอกจากนี้ Nissan Note นะยังเป็นระบบสัมผัสนะจ๊ะมากับพร้อมกับ ยู เอส บี ก็ได้ YouTube เอ่อ Bluetooth ก็ได้เนาะแล้วก็สาย เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะก็แล้วแต่จะเลือกเล่นกันใช้กันไปเลยเนาะต่อในส่วนของ Apple ได้ Apple CarPlay ได้เนาะต่ออะไรเกี่ยวกับ Apple ก็ต่อต่อกันไป เนาะโอเค ก็เป็นหน้าจอใหญ่อยู่นะ แล้วก็ touch ลื่นนะ เอาจริง touch ดี สัมผัสดีอะไรดีเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อ เรามาคุยกันแคมเปญกันหน่อยดีกว่า แคมเปญตอนนี้ ใคร ที่ชอบ Nissan Note คันนี้เนาะบอกกันตรงนี้ไว้เลย ออกรถ เก้า บาท มาเอาไป อยากได้ยกหูมา เก้า บาทเอาไป หรือ ใคร มีตังค์อยากซื้อสด อยากได้ส่วนลดมาเอาไป พร้อมให้อยู่แล้วนะป๋าตลอดบอกแล้ว สำหรับ YouTube Channel นี้ หรือเพจ Nissan Darkside มาเอาไป เราป๋าอยู่แล้ว ถัดมา หรือใครอยากได้ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ทุกอย่างไม่ใช่ปัญหา เราจัดการให้ เอาไปเลยดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ว่ากัน แล้วก็หรือว่าใครสายซิ่ง เอาใจสายซิ่งกันหน่อยสเกิร์ตรอบคัน หรือว่าอ่ะแถมเลย อันนี้เป็นเซ็ตเลย เอาไปเลยสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กแล้วก็เบาะหนังเอาไปเลย นะ ทุกอย่างจบได้ที่ตรงนี้ แล้วก็ยังไงถ้าชอบยกหูมา วันนี้เดี๋ยวไปละรีบบอกตรงนะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ในเรื่องของช่อง Darkside Channel เนาะ Facebook Nissan Darkside เข้ามาคุยเข้ามาอะไรกันได้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะทิ้งในเรื่องของข้อทางติดต่อไว้ใต้โพสต์นี้ใต้คลิปนี้เนาะยังไงวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบายเจอกันสวัสดีครับ
Become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware.